Hello สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม GTA SAN Andreas นั่นเองนะครับผม วันนี้จำคลิปแต่ก่อนได้ไหมครับผมที่มันเป็นคลิป GTA SAN Mod GTA V ชีวิตจริงนะครับผม คลิปนั้นได้ผลมาไม่ค่อยสักจะดีสักเท่าไหร่หรอก ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น GTA SAN ชีวิตจริงเนาะ ก็พระเอกของเราที่ผมจะเล่นคือ CJ เนาะในเรื่องนี้มันก็จะคล้ายๆกับ เรื่องนั้นเนาะแต่แค่ผมส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ผมคิดหน่อย ส่วนใหญ่นะที่ผมคิดมาเนาะ ซึ่ง CJ ก็ชื่อ CJ เหมือนเดิมแหละ CJ เหมือนเดิมแหละครับผม พี่ชายก็เป็นสวีกเหมือนเดิมแม่ก็เป็นแม่ CJ เหมือนเดิมแต่พ่อก็เป็น ใครไม่รู้อะที่เขาช่วยให้เราไปอีกเมืองนึงอะเขา พ่อของ CJ ก็จะเป็นอีกคนนึงเนาะไอคนที่ อยู่ตรงเนี้ยบ้านหลังเนี้ยช่วยเรามาเมืองเนี้ย ชื่ออะไรไม่รู้เนาะ เดี๋ยวส่วนเรื่องบ้านเนี่ยก็จะเอาไปหลังนี้เหมือนเดิมเนาะแต่ผมก็ลง mod อะไรมาบางอย่าง ผมก็ได้ลง mod อะไรมาเนาะก็ได้ลง mod มาแล้วแหละ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึงบ้านเลยแล้วกัน นี่นั่นเองครับผมก็ไปลง mod บ้านของแฟรงกินมาเนาะ ตอนนี้ CJ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วมาดูรถพี่ชายหน่อยดีกว่า พี่ชายก็เป็นสวีทเหมือนเดิมเนาะ <laughs> ดีดูดีอยู่ดีอยู่ได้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 อยู่ เท่อยู่ สวีกอยู่ไหนวะ บ้านตอนนี้บ้าน CJ ตรงนี้ก็เลี้ยงหมาด้วยเนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในดีกว่าโอเคแล้วผมตอนนี้เราก็ตัดเข้าบ้านมาแล้วเนาะ NPC ที่ผมเสกมาในบ้านเนี่ยมันก็จะเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านเนาะ แล้วอันนี้เป็นหมาเนาะไม่รู้มอดมันเป็นอะไรจู่ๆตัวมันก็สีขาว เดี๋ยวเราหา แม่เจอแล้วสวีกอยู่ไหนวะ สวีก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  สวีกไปไหนแล้วเนี่ย บ้านเล็กเล็ก อ๋อคุณลืมไปคุณลืมเสกมันมา อันนี้เป็นพ่อเราเนาะ ก็อันนี้สวีกเอ้าเสกพ่อมันไม่ได้วะพ่อมันเป็นตัวละครในฉาก cutscene นี่ก็เป็นหมาเนาะผมเก็บไปก่อนแล้วกันมอดเป็นสีขาว เดี๋ยวเราจะพาพี่ชายไปข้างนอกกันนะครับผม มันออกข้างนอกด้วยกันเลย ไอ้บ้าเอ้ย มา เดี๋ยวเข้าสู่ฉากพูดคุยกันเลยดีกว่า ไงไอ้น้องชายหายไปไสมาวะ ก็ ไปทำงานมาไงต่างประเทศ อ่าฮะ แล้ว มีอะไรอ่ะ วันนี้ผมอยากให้ช่วยหน่อย ช่วยเรื่อง ผมอยากหางานทำผมไม่มีงานจะทำเลย เออได้ขึ้นรถสิ เอ็งขับนะ เอาไอสัตว์ ไอสัตว์ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวสวีก่อน แล้วก็ เอาไอ้ตัวนี้ออกไป ยังไงวะ เดี๋ยวผมตัดไปแป๊บ โอเคนะผมตอนนี้เราก็เล่นเป็นตัวสวีกบ้างเลยนะผม ทีนี้เราก็เล่นเป็นสวีกบ้าง เดี๋ยวเราไปขึ้นรถสวีกกันเลยดีกว่า รถสวีกก็จะเป็นรถ สีฟ้าเนาะ มา เดี๋ยวพาไปหางานทำ อันนี้ผมก็ใส่หมดมาแล้วภาพมันก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะผมขอปรับอะไรนิดนึง ภาพมันจ้าโคตรจ้าเลย อันนี้เป็น70แล้วกันเนาะอันนี้เป็น50นี่เป็นเจลไป แม็กซ์รูอันนี้ไปเหมือนเดิมแหละ ได้อยู่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น โอ้ย ไอชิบหายกูเลือกเปิดหมดอวตารอีกละงั้นผมก็จะไม่ขี้โกงแล้วกันเนาะ น้องชายมึงเล่นอะไรกับพี่เลนเนี่ย อันนี้เล่นแบบชีวิตจริงเนาะ เล่นแบบชีวิตจริงไปเลย รถกู เดี๋ยวเราพา CJ ไปหารถกันก่อนดีกว่า ผมก็เปลี่ยนตัวรถไปด้วยเนาะ รถ CJ เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ก่อนเนาะ รถ CJ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วก็ค่อยเป็นรถคันใหญ่เนาะก็ไปตามบทพวกนี้แหละ ไปต้องไปยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป แล้วกูต้องซ่อมรถกูแล้วล่ะ กูว่ากูเปิดโหมดอมตะเลยดีกว่า อันนี้เป็นเจ้าสะพานนะที่ตรงนี้ไป ไอ้คลิปที่แล้วมันก็เป็นอู่นี้เปล่าวะ กูจะบอกไงนะก็เป็นอู่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวละครเป็น CJ แป๊บนึงเนาะ แต่ผมตัดแป๊บนึง โอเคนะผมก็เปลี่ยนตัวละครเป็น CJ เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเปลี่ยนได้ก็ผมไม่ยอมเสกปืนแล้วขี้เกียจ นี่เป็นรถของ CJ เนาะ อันนี้มันมากับ mod บ้านเนาะ ก็ mod เนี่ยผมก็ไปเอาจากช่อง JTSZ เนาะอย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งช่องเขาด้วยเนาะ ก็ อันนี้ CJ ก็จะได้รถมาแล้วเนาะ ขอบคุณมากพี่ ผมโคตรชอบเลย ขี่กับหมาได้ด้วยเออดีดีดีเองกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป ครับผมพี่ เราก็กลับไปก่อนนะผมตามบทเมื่อกี้ ได้เลย ก็ ค่อยพามันกลับมามันไม่ยอม ให้มัน ตามผมมาได้นะ เออแป๊บนึง ผมขอดูอะไรก่อน หมาผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเออหายแล้วหายแล้วเออมา มาด้วยเลยมาด้วยเลยไม่ต้องมาหรอกเออเข้ามา เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะผม นี่ก็จะเป็นรถของ CJ นะผม จะมืดละ จะ6 โมงแล้วนะผมตอนนี้5 โมงละ พา CJ กลับบ้านนะผม อันนี้เขาแถม mod แฟรงกินมาด้วยเลยเนาะ แต่อันนี้ mod แฟรงกินเนี่ยหมาไม่รู้เป็นไรเนาะตัวขาวทำไงก็ไม่หายเนาะ ก็เลยช่างมันเนาะปล่อยไปอย่างที่เป็นของเรา นี่ถึงว่าแล้ว เหยียดเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาชน ตอนแรกผมว่าจะลง mod โทรศัพท์มือถือมาด้วยเลยเนาะ แต่ผมลงแล้วเกมผมโทรศัพท์ผมเก่ามากมันก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะ ถึงว่าแล้ว เดี๋ยว CJ เนี่ยก็จะได้ คันเล็กก่อนแล้วก็ค่อยเป็นรถคันใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาเป็นเดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่ไปรับสวีกมาเลยแล้วกันโอเคเนาะผมตอนนี้สวีกก็กลับบ้านมาไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่สวีกเนี่ยมันขี้เกียจเอารถมาเก็บเนาะเราก็เลยต้องเก็บเองมันเข้าบ้านไปละ นี่ก็เป็นวันแรกของ CJ เนาะ ผมจะปรับแต่งจากเรื่องแก๊งกุ้งสตรีทไปเนี่ยแหละ ร้อยเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนวันพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกัน โอเคนั่น โอเคนะผมวันตอนนี้ก็ตื่นเช้ามากับ CJ ของเรานะผม วันนี้ CJ ก็จะไปหางานทำเนาะ ไอข้อคิดที่ผมตั้งไว้ว่า งานของ CJ ก็จะเป็นช่างถ่ายภาพเนาะช่างถ่ายรูปรถอะ อะไรปานนั้นหมดนี้มันดีจริง เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่า ขึ้นรถแบบเกรียนเนาะ เฮ้ย งานที่ CJ ที่ CJ จะไปหานี่นี่มันมาอยู่นี่กันไอ้ชน เดี๋ยว ที่ CJ จะไปหางานนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ไปกันเลยดีกว่า ขับรถไปเลยเรื่อยๆเลย ไอ้ อันนี้ก็เป็น ประมาณ20 ตอนเนาะ อันนี้เป็นซีซั่นแรกผมก็ไม่รู้ว่ายอดวิวมันจะทะลุเปล่า ถ้าคลิปนี้ ถึง มีคนกดไลค์ถึง5 ไลค์เมื่อไหร่อะถ้า5 ไลค์เมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะทำ ซีซั่น ไม่ใช่หมายถึง ถ้า ช่างมันเถอะ หมายถึงว่าถ้ามีคนกดไลค์คลิปนี้เนี่ยผมก็ซีซั่น2ก็จะมาภายในเร็วๆนี้เนาะ ถ้าไม่มีคนกดไลค์นี่ผมก็ไม่ยอมลงเนาะไลค์แค่ คนเดียวพอแค่คนเดียวคนเดียวพอ กดไลค์แค่คนเดียวพอ ผมแค่อยากมีไลค์มี subscribe มั่ง ถ้าผมลืมบอกไปเลย ยอด subscribe ของช่องเราเนี่ยก็ทะลุชาร์ตแล้วเนาะ28 subscribe นะผม ขออีกแค่2 subscribe เนี่ยผมก็จะแจก mod แล้วนะผมแจกเกม GTA SAN นะผม ก็เรากลับมาฉาก cutscene กันเลยดีกว่า ย้ายนี่มังล่างก่อน โอเคนะผมนี่ก็เป็นเจ้าของร้านเราเนาะ ไอ้พวกที่เป็นเจ้าของร้านอะไรที่มันสามารถติดตามเราได้เนี่ยเราก็ได้แต่เสกเป็นพวกนี้เนาะ วันนี้มีอะไรครับพี่ คนใหม่สินะ วันนี้ให้ถ่ายรูปไปให้ลูกค้าเขาหน่อยว่าให้เขาเลือกว่าเขาจะเอารถคันไหนเนาะ มี3 คันให้เขาเลือกเนาะ ที่ไหนล่ะครับ เดี๋ยว mark ก่อน ตรงนี้นี่ ไอ้เชี่ยอยู่โคตรไกลเลย ถ่ายรูปไปทีละรูปเลยทีละคัน เรามาเริ่มถ่ายคันแรกกันเลยดีกว่า ผมว่าผมถ่ายแบบ มันค่อนข้าง เล็กๆนะ เดี๋ยวนะ ได้อยู่ โอเคไปนะผม เจ้าของร้านนี่ก็ไม่มีปัญญานะ โอเคนะผมทีนี้ เราก็ไปส่งรูปกันได้เลย ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวอีหนู พาลุงไปด้วยเดี๋ยวลุงจะไปคุยกับลูกค้าเขาด้วยได้ขึ้นมา มาไปด้วยมาเร็ว โอ้โหก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราพาเขาไปคุยกับลูกค้าด้วยเลยนะผมว่าเขาจะ เลือกคันไหนเนาะแล้วเราก็ต้องพาเขากลับมาอีก ผมก็เปลี่ยนงานจอสเนาะ จอสเนี่ยมันก็ไปทำงานช่างซ่อมรถเนาะ แล้วก็เกี่ยวเราก็เกี่ยวกับรถเหมือนกันแต่แค่เป็น ช่างถ่ายรูปเนาะ อีกเดี๋ยวผมก็ยังหา mod ซ่อมรถไม่เจอนะว่า จำไม่ได้ว่าไปโหลดของใครมาไปโหลดของคนอื่นแล้วมันเกมมันเด้ง ไม่รู้ mod มันเป็นไรเนาะเดี๋ยวเราพาไปเขา ถ้าผมเจอ mod ซ่อมรถเนี่ยผมก็ ทำอาชีพซ่อมรถเหมือนเดิมแหละ ถ้าคลิปนี้มีคนดูประมาณ2คน3คนเนี่ยผมไม่เอาเยอะเนาะเพราะว่า เอาเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ทะลุชาร์ตอะไรพวกเนี้ยสัก5คน10คนอะไรประมาณนั้นอ่ะ อุ้ยโทษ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  เดี๋ยว เราก็ ผมขออีกแค่2 subscribe พอ30 subscribe แล้วเนี่ยผมจะฉลองนะผมฉลอง30 subscribe เนาะ จะเป็นแจกเกม GTA SAN แล้วก็แจกหมดบ้าน GTA V 2หลังเลยนะผม อันนี้เป็นแค่หลังแรกเนาะอีกหลังหนึ่งเป็น หลังใหญ่ๆ แต่ผมยังไม่ได้ใส่ลงมาเนาะเพราะว่าใส่แล้วคนในรถในเมืองหายหมดเกลี้ยงเลยไม่มีใครอยู่ในเมือง ผมก็ใส่2 mod พร้อมกันมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละมา ติดอีอ้วนโอ้ เร็ว เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาข้างในดีกว่า โอเคนะผมเขาก็เลือกรถไอ้คันที่มันเป็น รถบ้านอะรถคันที่มันนั่งได้กัน4คนอะ เดี๋ยวเรากลับกัน อันนี้คลิปพวกนี้มันคลิป GTA พวกนี้มันจะไม่มี การตัดตรงตัดต่ออะไรพวกนี้เนาะเพราะว่า คลิป GTA ชีวิตจริงเนี่ยแต่ละคลิปผมจะถ่ายคลิปละ22นาทีเนาะ22 23นาทีเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราก็กลับกันดีกว่าครับผม พาเจ้าของร้านกลับ ขออีกแค่2 subscribe นะผมก็จะ30 subscribe แซนนะผม แต่ตอนนี้ผมโหลดเล่นได้เนาะแต่ใส่ mod เพิ่มแล้วเกมเด้งผมก็เลยมาแจกดีกว่า มันเป็นมี mod รถนะผมมี mod รถอยู่ประมาณ 5-6 คันน่ะมีรถกระบะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะผม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะมีแค่2คันนะผม แล้วก็จะแจก mod ลิงก์ข้างล่างอีกนะผม ว่าอะไรประมาณนั้นอะแบบ แจก mod บ้านแฟรงกินอะไรอีกนะผม ผมขออีกแค่2 subscribe พอ2 subscribe แล้วเนี่ยผมก็จะ ฉลองแล้วนะเจ๊ เดี๋ยว เจ้าของร้าน เดี๋ยว ไปไหน อ้าว อ้าว งงเลยกู งงเลย จู่ๆแม่งก็ลงข้างทาง เฮ้ยไม่ใช่ กูเอาเขามาใหม่ก็ได้วะ มาเร็ว มา เป็นอะไรวะเมื่อตะกี้จู่ๆก็กระโดดลงจากรถ อีก2 subscribe นะผมก็จะแจกเกม GTA SAN นะผม GTA SAN skin ด้วยนะลืมบอกไป เฮ้ยรถมันเปลี่ยนสีไปเปล่าวะมีใครมาทาสีรถปะเนี่ยพี่ มันเป็นอย่างนี้ทุกวันอยู่ละ วันนี้ก็ขอบใจมากเลยเนาะนี่ค่าจ้าง โอ้โห ให้มา 3,000 บาทเนาะ เราก็กลับกันดีกว่า ทีนี้เราก็จะพาจอร์จกลับบ้านเนาะ มีอยู่16 นาทีละโอเค โอ้ย เอ้ยไม่ใช่จอร์จสิซีเจเดี๋ยวเราจะพาซีเจกลับบ้านกัน ไม่รู้ว่าสวีคเป็นตายร้ายดียังไงแต่ช่างเขาเถอะ โว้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  แล้วก็พาซีเจกลับบ้านนะผม โอเคถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชื่อ โอเคถึงแล้วผม นี่ไง เอียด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  ว่าแต่สวีก็น่าจะอยู่บ้านแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรทำเล่นๆกันดีกว่า ใช่นะผมลืมบอกไปใครอยากได้หมอดบ้านของ แฟรงกินเนี่ยก็ไปช่อง YouTube ของ JoTHZ ได้เลยนะผมเขามีแจกบ้านแฟรงกินอยู่2หลังเนาะเป็นหลังหรูหรากับหลังนี้นะผมหลังหรูหรานี่ก็จะเป็น หลังที่อยู่ ตรงเนี้ย เนี่ย อยู่ตรงนี้นะผมสี่เหลี่ยมๆเนี่ย ก็ได้แหละ ใครอยากได้ mod นี้นะผมก็พิมพ์ใน YouTube เลย JoTSZ แจก mod บ้านแฟรงกินนะผม ก็จะเจอแล้วนะผม JoTSZ แจก mod บ้านแฟรงกินเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านเนาะ ในบ้านก็ยังเหมือนเดิมเนาะ แต่ติดประตู เดินผลัก CJ ผลักประตูไปปุ๊บ ติดประตูแงกเลย เย้ผม ก็ ตอนแรกผมกะว่าจะลง mod แบบ save เกมแบบ GTA V เนาะแต่ลงแล้วเกมมันเด้งเฮ้ยก็ไงต่อดีวะ จะทำ22 20 นาทีสักหน่อย งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผม Say goodbye ด้วยกดระบาด